ขนาดนี้ คงจะไม่ไหว
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะมาพบกับคอมเมนต์เดือดกันอีกหนึ่งวันหายไปประมาณสัก สี่ห้า วันได้นะครับวันนี้เนี่ยมาเดือดเดือดพร้อมกับเรื่องราวความพ่ายแพ้ของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับที่สำคัญเลยนะครับแพ้คาบ้านกับเบิร์นลีย์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับสถิติมากมายเกิดขึ้นหลังจากจบเกมนี้ทั้งเกิดขึ้นใหม่แล้วก็ทั้งโดนทำลายนะครับวันนี้เนี่ยคอมเมนต์อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าทุกคนก็อย่างที่เห็นนะครับมันเป็นไปในเสียงเดียวกันก็คือแฟนแมนยูก็จะมาแขวะลิเวอร์พูลแฟนลิเวอร์พูลก็ให้กำลังใจตัวเองกันไปคือมันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นแต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงประเด็นในเกมเกมนี้กันเลยนะครับเพราะว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในเกมนี้นะครับโดยเฉพาะจังหวะสำคัญสำคัญนะครับสำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นของลิเวอร์พูลในวันนี้ต้องบอกว่าจัดแบบค่อนข้างจำกัดแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เผื่อไว้สำหรับเกมหน้านะครับก็คือเกมที่จะเจอกับแมนยูใน เอฟ เอ แล้วก็เกมที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมลีกนะครับคือสถานการณ์มันแพ้มาเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะต้องจัดตัวในสามเกมนี้ยังไงความมั่นใจยังไงความฟิตยังไงตัวผู้เล่นจำกัดยังไงเนี่ยเกมกับเบิร์นลี่น่าจะเป็นเกมที่จะต้องผ่อนให้ได้มากที่สุดคือ rotation ให้ได้มากที่สุดคู่เซนเตอร์เนี่ยก็ถือว่าดูน่าจะใจชื้นหน่อยเพราะว่าได้โจเอลมาติปกับทางด้านของฟาบินโญเนี่ยมาเป็นเซนเตอร์คู่กันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเซนเตอร์ที่แบบไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่แต่ก็ยังดีกว่าเอาเฮนเดอร์สันไปเล่นเซนเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจัด เชอร์ดานชาคิรีดิวอกโอริกี้เนี่ยแล้วก็ซาดิโอมาเน่เป็นสามตัวรุกส่วนมิดฟิลด์เนี่ยก็เป็นเชมเบอร์เลนเตียโก้คันตาร่าแล้วก็จอร์จินโญ่วานาดุมซึ่งมันก็ ต้องบอกว่ามันดูค่อนข้างขัดขัดเพราะว่า มันไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันน่ะถึงแม้ว่าจะซ้อมด้วยกันก็จริงแต่ว่าพอเล่นจริงๆแล้วมันไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันแล้วก็ที่แน่เลยมันขาดมิดฟิลด์ตัวรับแบบ เฮนเดอร์สันไปคนหนึ่งอะนะครับแล้วก็ ตัวรุกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดที่งงๆเหมือนกันว่าทำไมคล็อปถึงจัดแบบนี้เพราะว่าดิโอโอริกี้เองก็ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับแล้วก็เชดานชาคิรีเองก็ เล่นกับแมนยูเองก็อาจจะวูบวาบแต่ก็ไม่ได้ดูโดดเด่นหลายคนเขาก็ตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่ไม่จัดเฟมิโน่ลงก่อนแล้วก็ซาร่าลงแล้วพอยิงขาดแล้วค่อยเปลี่ยนออกอะไรแบบนี้นะแต่ผมมองว่าเขาอยากจะพักจริงๆคือเขาไม่ค่อยมั่นใจเขาคิดว่าเอาชุดเนี้ยน่าจะพอเอาอยู่เพราะว่าเบิร์นลี่เอง ฟอร์มในเก้านัดที่ผ่านมาเองก็ไม่ค่อยดีนะครับรูปเกมมันดูแบบเอ่ออึดอัดอึดอัดเพราะว่าทั้งทั้งทั้งชุดมิดฟิลด์เนี่ยแล้วก็ชุดกองหน้าเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันมาก่อนนะครับถือว่าเป็นเกมที่อึดอัดพอสมควรนะครับออกสตาร์ทครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าลิเวอร์พูลก็อย่างที่บอกครับครองบอลเหนือกว่า รูปเกมเป็นต่อแต่มีจังหวะหลุดเดี่ยวนะครับในช่วงท้ายครึ่งแรกของดิวอกโอริกี้ที่ฉวยโอกาสจากจังหวะผิดพลาดของกองหลังเบิร์นลี่นะครับหลุดเดี่ยวไปแล้วเนี่ยจังหวะยิงเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า ถ้าเป็นผมว่าถ้าเป็นคนอื่นนะถ้าเป็นฟิมิโน่อย่างเงี้ย อาจจะเข้านะคือแต่ก็อาจจะนะไม่ได้บอกว่าจะเข้านะครับแต่ก็อาจจะเข้าอ่ะ ก็หลุดเดี่ยวไปยิงเนี่ยตั้งใจจะปั่นให้เข้าสามเหลี่ยม ของประตูนะครับให้ผ่านมือนิกโป๊ปเข้าไป ก็ยิงผ่านมือนิกโป๊ปไปแล้วแหละแต่ว่า จังหวะมันดันไปกระทบคานเด้งออกมาคือเอาตรงๆนะ หลายคนก็มองว่าลูกนี้เนี่ยโอริกี้น่าจะส่งหรือน่าจะยิงดีกว่านี้แต่ตัวผมอะผมมองว่าเขาก็ยิงได้โอเคแล้วนะแต่ว่ามันดีไม่พอที่จะเป็นประตูอะคือถ้าถ้าพูดกันตรงๆอะยิงดีจริงๆคือมันต้องเป็นประตูถูกป่ะอันนี้พอมันไม่เป็นประตูมันก็เลยทำให้โดนโดนวิพากษ์วิจารณ์แล้วถ้าถ้ายิงนำก่อนอ่ะลิเวอร์พูลอาจจะไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเจอกับความไม่แพ้และความมั่นใจมันน่าจะมาขึ้นนะครับแล้วก็ในช่วงหมดเวลา ครึ่งแรกนะครับก็มีปัญหากันนิดหน่อยแต่ว่าจังหวะนี้ก็เป็นดราม่ากันนิดนึงนะฮะทั้งชอนไดกับเจอร์เกนคล็อปก็เถียงกันแล้วก็ ทางด้านของแอชลีย์บาร์นกับฟาบินโญ่ก็มีการเถียงกันนิดหน่อยมีการเตะเอาคืนกันแต่ก็ว่ากันไปนะครับก็สุดท้ายก็กลับมาแข่งกันต่อเล่นไปเล่นมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยิ่งเล่นยิ่งตื้อก็เลยเปลี่ยนเอาทางด้านของฟิมิโน่แล้วก็ซาร่าลงมาเกมก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเล่นไปเล่นมาก็เหมือนเดิมครับบุกได้ครองบอลได้จบสกอร์ก็มีโอกาสนะครับแต่ว่า นิกโป๊ปก็ดันผีเข้าเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ๆก็เหนียวขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับก็ป้องกันประตูจากจังหวะยิงของทั้งซาร่าของทั้งมาเน่ของทั้งอเล็กซานเดอร์อาโนอะไรเงี้ยก็ป้องกันได้นะครับก็ทำให้เกมนี้เนี่ยตื้อมาจนถึงท้ายเกมนาที แปดสิบสาม นะครับลิเวอร์พูลก็เสียจุดโทษจากจังหวะที่แอชลีย์บาร์นนะครับหลุดไป ใช้จังหวะผิดพลาดแล้วกันกองหลังลิเวอร์พูลเคลียร์ไม่ขาดแอชลีย์บาร์นก็ถึงบอลก่อนแล้วก็จิ้มบอลหนีอลิซอนแล้วอลิซอนก็รวบล้มลงไปนะครับผู้ตัดสินก็เป่าเป็นจุดโทษนะครับก็ ลิเวอร์พูลก็โดนนะครับและแอชลีย์บาร์นก็ยิงเข้าไปด้วยนะครับก็เป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ก็เป็นประตูชัยด้วยนะครับจบเกมลิเวอร์พูลก็แพ้เบอร์ลี่ไป หนึ่งศูนย์ ก็สถิติที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือลิเวอร์พูลยิงคู่ต่อสู้ไม่ได้ ติดกันห้าเกมต้องบอกว่าถือว่าเป็นสถิติที่ย่ำแย่มากๆนะครับนัดที่ สิบหก ของฤดูกาลก็คือเสมอนิวคาสเซิล ศูนย์ศูนย์ นัดที่ สิบเจ็ด ก็คือแพ้เซาแธมป์ตัน ศูนย์หนึ่ง นัดที่ สิบแปด เนี่ยเสมอแมนยูก็คือนัดที่แล้วนะครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็นัดนี้นะครับได้โอกาสยิง ยี่สิบเจ็ด ครั้งอ่ะยิงไม่ได้นะครับแล้วก็แพ้เบอร์ลี่คาบ้านนะครับอีกหนึ่งสถิติที่ถูกทำลายคือ ลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครในบ้านตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เดือนเมษายนนะครับก็ถูกทำลายลงนะครับเอ่อเขาคิดจำนวนวันมานะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า วัน เป็นสถิติที่เยอะมากๆนะครับสำหรับการที่ไม่แพ้ใครในบ้านที่แอนฟิลด์นะครับแต่ว่าก็ถูกทำลายลงแล้วนะครับหลังจบเกมเนี่ยต้องบอกว่ามีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นมากมายก็อย่างที่เล่าไปนะครับในจังหวะในสนามก็ ก็ประมาณหนึ่งนะครับหลังจบเกมเนี่ยเดี๋ยวเอาคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปมาหน่อย เอ่อคล็อปบอกว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะมาโทษใครเราต้องแก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะครับฟุตบอลมันมีเวลาไม่มากนะคุณจำเป็นต้องพยายามทำลายกำแพงให้ได้ณตอนนี้เราไม่สามารถวาดฝันถึงการลุ้นแชมป์สำหรับความรู้สึกตอนนี้เนี่ยเหมือนกับโดนชกเข้าเต็มๆที่หน้ามันเป็นความรับผิดชอบของผมเองนั่นคือคำอธิบายที่ง่ายที่สุดแล้วเกมนี้เราครองบอลได้เยอะมากสร้างโอกาสได้แต่จบสกอร์กันไม่ได้เกมมันก็เลยเปิดหลังจากนั้นพวกเขาก็มาได้ลูกจุดโทษซึ่งอลิซอนบอกว่า เขาไม่ได้โดนตัวนักเตะทีมคู่แข่งก็คือจังหวะที่ไปโดนแอชลีย์บาร์นนะครับแต่ผมเองก็ยังไม่ได้เห็นจังหวะนั้นแบบชัดๆฟอร์มแบบนี้เนี่ยมันแกว่งพอสมควรนะครับคอมเมนต์ของแฟนบอลเนี่ยผมขอไม่อ่านแล้วกันเพราะว่าถ้าถ้าอ่านแล้วมันจะกลายเป็นบานปลายแล้วแล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือ แฟนของแมนยูหรือว่าแฟนของทีมอื่นๆเนี่ยก็จะมาลุมล้อลิเวอร์พูลนะครับส่วนแฟนลิเวอร์พูลเองก็ด่าเขาบ้างให้กำลังใจเขาบ้างก็ก็เลยขออนุญาต เอ่อไม่อ่านแล้วกันนะครับจริงๆถ้ามาย้อนมาพูดถึงเกมเนี่ย ต้องบอกว่าจังหวะที่สำคัญที่สุดในเกมนี้เลยก็คือจังหวะหลุดเดี่ยวของ ดีวอกโอริกี้ที่คือถ้าสำหรับสำหรับผมเนี่ยคือการไม่เข้ามันน่าผิดหวังอยู่แล้วแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือคิดดีแล้วแหละแต่ปฏิบัติไม่ดีอันนี้ อันนี้เอามาจาก คอมเมนต์ของ วิเคราะห์บอลจริงจังนะครับอันนี้วิเคราะห์บอลจริงจังเนี่ยพูดเหมือนกึ่งโมโหจังหวะที่โอริกี้หลุดเดี่ยวแล้วยิงชนคานคือถ้าเข้าเกมมันเปลี่ยนแน่นอน นึกออกไหมถ้าเข้าเนี่ยเกมมันจะกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วก็ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะครับเกมนี้เนี่ย วิเคราะห์บอลจริงจังพูดว่าลางร้ายของลิเวอร์พูลเกิดขึ้นท้ายครึ่งแรกเมื่อเบนมีส่งบอลคืนหลังพลาดโอริกี้หลุดเดี่ยวแบบหลุดเดี่ยวสุดๆดวลตัวต่อตัวกับนิกโป๊ปซึ่งทางซ้ายเนี่ยมีซาดิโอมาเน่ sprint ขึ้นมารอบอลเขาบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยโอริกี้มีสองทางเลือกคือหนึ่งยิงเองซึ่งโอกาสยิงเองที่แล้วจะเข้าเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าประตูโล่งหลุดเดี่ยวนะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติแล้วเป็นทีมชาติแบบเบลเยียมเงี้ย ไม่มีทางน่าจะพลาดได้เลยเขาบอกว่าคุณคุณเคยเห็น แฮร์รี่เคนเจมี่วาร์ดี้ยิงพลาดในจังหวะหลุดเดี่ยวแบบนี้หรือเปล่าเอออันนี้น่าสนใจ แล้วก็อีกหนึ่ง choice ก็คือจ่ายย้อนกลับมาให้มาเน่ที่ยืนอยู่โล่งๆนะครับหลายคนก็ หลักอาจจะเห็นถ้าอย่างเฟมิโนอาจจะจี้ไปจนถึงนิกโป๊ปแล้วก็ ส่งคืนกลับมาให้มาเน่ยิงโล่งๆนะครับแต่ว่าโอริกี้เลือกเพราะว่าก็อยากมีประตูแรกอ่ะอันนี้เข้าใจนะครับแต่ว่าพอพอยิงแล้วมันไม่เป็นประตูก็เลยทำให้จังหวะนี้เนี่ยกลายเป็นจังหวะจุดเปลี่ยนของเกมเลยคือถ้ายิงได้ยิงเข้าอย่างที่บอกจบมีโอกาสที่จะยิง สองสามศูนย์ เพราะว่า เบิร์นลี่เองก็ฟอร์มในเก้านัดหลังก็ไม่ค่อยดีนะครับเป็นทีมที่โดนทีมอื่นเขายิงกระจุยมาเหมือนกันนะครับจุดเปลี่ยนจังหวะนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยแล้วคนก็รุมด่า ดีวอกโอริกี้กัน เยอะพอสมควรนะครับคือมีบางคนให้ความคิดเห็นว่าจริงๆแล้วโอริกี้ไม่ควรจะอยู่ในทีมชุดนี้ด้วยซ้ำอ่ะแล้วก็หลายคนก็นึกถึงดีโก้โจต้าด้วยที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่คือปัญหาของลิเวอร์พูลไม่ได้มีแค่ ฟอร์มไม่ดีอย่างเดียวนะครับมันมีเรื่องของตัวผู้เล่นที่เจ็บ เยอะพอสมควรโดยเฉพาะตัวที่จะเปลี่ยนเกมได้อย่างโจต้าก็เลยทำให้สถานการณ์มันออกมาในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่วิเคราะห์บอลจริงจังพูดไว้ก็คืออเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากๆนะครับเขาบอกว่า ก็พยายามทำเรื่องซ้ำๆเดิมๆนะครับเอ่อเปิดยัดเข้าไปที่ตัวบล็อกมีตัวสกัด แล้วก็ยังเปิดอยู่นั่นแหละเปิดเปิดเปิดเขาบอกว่า cross บอลไปยี่สิบสองครั้งนะครับเข้าเป้าครั้งเดียว ความแม่นยำคือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือน้อยมาก อันนี้คือคือเรื่องที่ลิเวอร์พูลต้องปรับดูหน่อยเพราะว่า เอ่อวิงแบ็กสองฝั่งเนี่ยเล่นได้ไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วและฤดูกาลที่แล้วคือครอสเป็นเข้าใช่ป่ะฤดูกาลนี้คือคือมีปัญหาเล่นได้ไม่ไม่ตามมาตรฐาน แล้วก็ยังฝืนทำอยู่เพราะว่าคู่เซนเตอร์ของเบิร์นลี่เนี่ยเป็นคู่เซนเตอร์ที่ เล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับบนพื้นแย่ก็ทำก็ยังไปครอสบอลใส่เขาอ่ะก็เลยทำให้ มันมันผิดแผนไปหมดนะครับมันมันผิดเหลี่ยมไปหมดมันไม่มั่นใจมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่น่าทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีการบ้านอีกพอสมควรเลยก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยตารางคะแนนถือว่าน่าสนใจนะครับลิเวอร์พูลตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่าฝูงนะครับอยู่ถึงหกคะแนนด้วยกันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูลก็ไม่ชนะใครเลยส่วนทีมที่ฟอร์มดีที่สุดในห้าเกมหลังสุดก็คือแมนซิตี้นะครับชนะทุกนัดแมนยูก็รองลงมานะครับชนะสี่เสมอหนึ่งอันดับสามคือเลสเตอร์นะครับอันดับสี่ก็ลิเวอร์พูลอันดับห้าคือท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ตามหลังมาแล้วตามหลังมาเหลือแต้มหนึ่งนะครับส่วนตัวนะผมว่าไอ้ไม่ชนะห้าเกมนี้มันเป็นจุดที่ ถือว่าเป็นจุดพลิกสำหรับเจอร์เก้นคล็อปป์แหละนะครับเกมหน้ากับแมนยูใน เอฟ เอ เนี่ยผมไม่รู้ว่า แนวทางเขาจะเอายังไงนะก็อาจจะส่งชุดตัวจริงลงอะแหละแต่แต่ว่าไม่รู้จะจัดทีมได้ดีขนาดไหนแต่ว่าฟอร์มก่อนเนี้ยมันเป็นเรื่องของใจแล้วไม่มั่นใจปีก่อนเนี่ยเล่นยังไงก็ ดีเอาตัวไหนลงมาก็ดีนะครับพอปีนี้มันเป็นเรื่องของความไม่มั่นใจความอิ่มตัวและที่สำคัญคือ passion ในสนามมันไม่เยอะเหมือนเหมือนฤดูกาลที่แล้วมันทำให้ เอ่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับยังไงก็สู้กันต่อไปแล้วกันนะครับอ่ะแล้วนั่นเป็นคอมเมนต์เดือดในวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้มีคอมเมนต์มาอ่านให้ฟังนะครับแต่ก็แฟนลิเวอร์พูลก็น่าจะดูไว้เอาสนุกแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว กลับมาอีกครั้งหนึ่งในในช่วงเกมสุดสัปดาห์แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ขอเวลาไปทำใจก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์วันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่หลังเกมแดงเดือด เอฟ เอ ครับครับสวัสดีครับ
ขนาดนี้ คงจะไม่ไหว